วันนี้เวลา 10:26 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประสานงานโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดมุกดาหาร ทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบน ในพื้นที่ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง และตำบลบ้านค้อ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนคร ดำเนินการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตั้งแต่ปี 2538 ในรูปแบบการพัฒนาพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จ โดยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องบูรณาการร่วมกันเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ พัฒนาแหล่งน้ำ พัฒนาอาชีพด้านเกษตรกรรม และศิลปาชีพ ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 184,000 ไร่ ใน 14 หมู่บ้าน ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง และใน 3 หมู่บ้าน ตำบลบ้านค้อ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ภายในบริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐาน และป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงภูสีฐาน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการกิจกรรมและผลสัมฤทธิ์ของโครงการ อาทิ การพัฒนาด้านป่าไม้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช น้อมนำแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้คนอยู่ร่วมกับป่าโดยไม่ทำลายป่า มาดำเนินกิจกรรมฟื้นฟูสภาพป่า โดยเริ่มปลูกป่าตั้งแต่ปี 2537 จนถึงปัจจุบัน รวมจำนวนกว่า 6,600 ไร่ ทำให้พื้นที่ป่าต้นน้ำมีความอุดมสมบูรณ์ มีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเพียงพอ สามารถผันน้ำไปยังโครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำพะยังตอนบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ การพัฒนาด้านแหล่งน้ำ กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร จำนวน 7 แห่ง ความจุรวม 26.9 ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถส่งน้ำให้แก่พื้นที่ชลประทานของพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบน รวม 9,405 ไร่ ทั้งนี้โครงการใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยชันนาทโดยการสูบน้ำ แต่ระบบสูบน้ำเดิมมีขนาดเล็กทำให้น้ำไม่เพียงพอกรมชลประทานมีเป้าหมายจะดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมระบบท่อส่งน้ำความยาว 1,500 เมตร และก่อสร้างถังพักน้ำจำนวน 2 แห่ง เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะทำให้มีน้ำใช้ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพียงพอตลอดทั้งปี การพัฒนาด้านการส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมทำเกษตรผสมผสาน ปรับปรุงคุณภาพดิน ส่งเสริมการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยสด ปลูกหญ้าแฝก และส่งเสริมเกษตรกรต้นแบบในชุมชน โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านสารแว้ นาโคกกุง จัดกิจกรรมปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทอผ้าไหม และโครงการสร้างทายาทหม่อนไหมในโรงเรียน ด้านปศุสัตว์ ผลิตภัณฑ์สัตว์ สุกรเหมยซาน ไก่ไข่ไทย ไก่ดำภูพาน ด้านประมงปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำ และส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์ เช่นปลาตะเพียนตากแห้ง กลุ่มขยายผลการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน ดำเนินการฝึกอบรมและส่งเสริมองค์ความรู้ ให้กับเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ รวมถึงสนับสนุนปัจจัยการผลิต ได้แก่พันธุ์พืช พันธุ์ผัก และพันธุ์สัตว์ รวมทั้งจัดทำเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการเกษตร ให้กับเกษตรกรต้นแบบ โดยให้ความรู้การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน และกิจกรรมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพื่อสร้างรายได้ให้กับราษฎรในพื้นที่นำผลิตผลตามฤดูกาลมาแปรรูป เช่นชา น้ำมันนวด ยาหม่อง หน่อไม้ดอง กล้วยฉาบ และไม้กวาดดอกหญ้า โอกาสนี้ พระราชทานพระราชโองการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และพระราชทานพระราโชวาท เพื่อเป็นแนวทางการดำเนินงานของโครงการต่อไป
ทุกๆด้านก็ต้องมาผสมผสานกันไม่มีใครสำคัญกว่าผู้เดียวกันแต่ก็ร่วมกัน ทางด้านเลี้ยงสัตว์ ปลูกพืชปลูก เลี้ยงปลาก็ได้ทั้งเป็น อาหารที่มีประโยชน์ทำให้ร่างกาย แข็งแรง ทำงานได้ เรียนหนังสือได้ นะคะ ชีวิตก็จะ เจริญขึ้นอยู่ ได้อย่างดี มีความสุข ได้ ช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือ ผู้อื่นได้เผยแพร่สิ่งที่ดีๆให้ กัน ต่อๆไป
ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรแปลงสาธิตเกษตรแบบประณีตระดับครัวเรือนในพื้นที่ขนาดเล็ก ซึ่งมีพื้นที่ดำเนินกิจกรรมจำนวน1ไร่ โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ให้แก่เกษตรกร ประชาชนทั่วไป และนักเรียนนักศึกษาที่มีความสนใจ ภายในแปลงสาธิตมีการสาธิตทดลองปลูกพืชผักชนิดต่างๆ ตลอดจนโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ที่ได้มาตรฐาน ผ่านการทดลองและวิจัย เพื่อให้ได้สายพันธุ์ที่เหมาะสมกับสภาพอากาศของพื้นที่ อาทิ แปลงสาธิตพืชผักสวนครัว ผักยกแคร่ แปลงพืชไร่ โรงเพาะเห็ด การเลี้ยงไส้เดือน ทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทาน เลี้ยงไก่ดำภูพาน เลี้ยงสุกรภูพาน เลี้ยงกบในกระชัง และเลี้ยงปลาดุก สำหรับเกษตรแบบประณีต คือการทำเกษตรแบบใช้พื้นที่น้อย ที่ขนาดเล็กไม่เกิน1ไร่ มีการดูแลอย่างทั่วถึงและละเอียด เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีปริมาณและคุณภาพสูง เป็นการเกษตรแบบเข้าใจธรรมชาติ หรือใช้พื้นที่ว่างรอบๆบ้านเรือน ที่สามารถปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ไว้สำหรับบริโภค หากผลผลิตเหลือจากการบริโภคในครัวเรือน ก็สามารถนำไปจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้เสริมแก่ครอบครัว เป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างมั่นคงและยั่งยืน เวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านเลขที่ 197 หมู่ 4 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นบ้านของนายพงไพศรีพงพยอม อายุ 58 ปี เกษตรต้นแบบผสมผสานจากการขยายผลของโครงการ มีสมาชิกในครัวเรือนจำนวน 4 คน มีที่ดินทำกินประมาณ 25 ไร่เดิมนายพงไพและครอบครัวทำการเกษตรเชิงเดี่ยว ปลูกมันสำปะหลัง ประสบปัญหาดินที่เพาะปลูกเสื่อมสภาพ ทำให้ผลผลิตมีจำนวนลดลงจากเดิม ส่งผลให้รายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่าย จึงมีความคิดที่จะพัฒนาอาชีพการเกษตรของครอบครัว ในปี 2557 จึงได้เข้าฝึกอบรม พัฒนาทักษะความรู้ และศึกษาดูงานด้านการเกษตรกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร และได้น้อมนำแนวพระราชดำริ การปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาประยุกต์ใช้ โดยปลูกไม้โตเร็ว เช่นต้นไผ่และต้นสะเดา ปลูกไม้ผลกินได้ เช่นทุเรียน มังคุด เงาะ และปลูกไม้เศรษฐกิจ ได้แก่ยางพารา รวมทั้งสมุนไพรต่างๆ แซมต้นยางพารา ทำให้ได้ประโยชน์ 4 อย่าง คือเป็นไม้สำหรับใช้สอย นำมาสร้างที่อยู่อาศัย ทำเล้าเป็ด เล้าไก่ ด้ามจอบเสียม เป็นแหล่งอาหารสำหรับครอบครัว เป็นแหล่งรายได้ โดยปลูกพืชหลากหลาย เพื่อลดความเสี่ยงพืชราคาตกต่ำ และประโยชน์ในการช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำ นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงไก่ไข่และไก่พื้นเมือง เลี้ยงหมูหลุม และเลี้ยงปลา เพื่อประกอบอาหารบริโภคภายในครัวเรือน และจำหน่ายเป็นสินค้าทางการเกษตรอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีรายได้จากการทำเกษตรแบบผสมผสาน เฉลี่ยปีละ 400,000 บาท